ครับ สวัสดีครับ ตะวันแดงพากินพาเที่ยวนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาแอ่วตลาดสดบ้านนางแลนะครับ ช่วงนี้นะครับเป็นกาดแลงนะครับ ตลาดสดบ้านนางแลนี่ช่วงนี้เป็นกาดแลงนะครับ มันจะมีของขายทุกอย่างนะครับบ่ว่าผักเนื้อปลานะครับ กับข้าวสุกผลไม้นะครับ ผลไม้หลากไม้นะครับเห็ดถอบกาปลานิลปลาดุกนะครับ มีหลายเจ้ามาขายนะครับ ราคาถูก ผักสะอาดนะครับ ปลอดสารพิษแม่ค้าก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ เป็นชุมชนนะครับ วิถีชาวบ้านนะครับ เปิ่นเอามาขายกันนะครับ ขายของราคาบ่แพงนะครับ ถ้าท่านผู้ชมนะครับ ผ่านไปผ่านมานะครับ แวะได้นะครับ ช่วงประมาณ 3 โมงครึ่งนะครับ ถึง 5 โมงแลงนี่ก็
ตลาดนางแล
แวะได้ครับ ซื้อกับข้าวตอนแลงนะครับ
ตลาดนางแล
กับข้าวกับปลาขนมของหวานนะครับ
โอ้
จ้าน้อย
เห็ดถอบ
ที่มันถูกแท้ๆนะมันแก่นะเจ้าค่ะ
โลก้าเมกาก็จะนำของหลายๆอย่างนะครับ มาขายในตลาดนี้ครับ มีหลายโซนนะครับบ่ว่าจะเป็นโซนปลา โซนเนื้อหมูนะครับ
เอ๊ะ
ของใจทุกอย่างนะครับ
เสด็จหลวงนะ
เป็นตลาดที่ครบทุกอย่างนะครับ ถ้าเรามาซื้อนี่
แนว
ได้หมดเลยครับบ่ว่าจะเป็นกับข้าวสุกกาหลายอย่างครับ มีลาบนะครับ ลาบต้มขมแกงอ่อมมีหมดครับขอให้ท่านผู้ชมนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ ว่าในตลาดนี้มีอะไรอย่างขายบะล่ำบะเหลือนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสต่อไปผมจะถ่ายตลาดเจ้านะครับ
ถ่ายวิดีโอครับ
ของตลาดบ้านนางแลนี่ครับ
เนี่ย เนี่ยถ่ายไม่กล้าเนี่ยงามๆเนี่ย คือ
จะไปอบ
35 บาท
แค่หมากจ้ะของเจ้า30ว่า35
แค่จ้ะข้าก็ได้เดี๋ยวข้าก็เจ็บใจเจ็บหวานว่า
โอ้
เอาได้ป้ากันได้เบิด
เออไปอยู่ทางใดไหมอยู่เก่า
บ้านกันอยู่บ้านกัน
ฮะ บ้านกันเวิร์ดหรอวะ
เออ วันนี้มา ซื้อปลาดุก
ไอ้พวกปลาเกียนนั่นเอง
นะ
เป็ด
อืม
ผมมากิน
จับภาพอะไรวะ ในตลาดนี่กะ ในตลาดนางแลแหละ เป้ากะยาย
นั่งกันแป๊บเดียว
อยากไปหาก็ไปได้ 10 บาท
มะนาวนี่หน่วยยาวเนาะ มันฮ้องมะนาวหยัง
ไหน
นี่
มะนาวไร้เม็ดนั่นเนาะ
อ๋อ
มะนาวไร้เม็ด มันหวาน มันได้มาขาย ขายไป มันเลยเหี่ยว
<laughs>
ยังแฮม เอานี่ เอานี่ 30 เอา 30 เจ้า ยังเจ้า
ถ่ายคนงาม
หวายเข้า
เออ ให้พูดไหม
แกงไฟมา มันต้องแกงไฟ
มีลาบควายนะ ลาบควาย
ตลาดนักข่าวอะไรเนี่ย ช่องไหนบอกด้วย ถ่ายเข้าในโทรศัพท์อะ ส่งอีเมลอะบอก ไม่ใช่ขายปลา
นี่มัดเท่าไหร่ครับ
แม่มานั่งกับแม่ไป
ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามชมนะครับ ขอบคุณครับ